สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูน Channel มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณป้าจันของเฮาครับผม คุณป้าจันของเฮาเพิ่นฝันว่า ได้อาบน้ำให้เด็กน้อยฝรั่งเพิ่นว่าครับแล้วตัวเลขจะเป็นตัวใดล่ะครับท่านผู้ชม และความฝันของป้าจันจะเป็นแนวใดก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะ ครับผม แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณประจันของเฮาก็ฝากเนาะครับเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับผมตอนนี้ประจันเพิ่นก็ได้นั่งถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับประจันของเฮาครับผมว่าคุณประจันของเฮาเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ของเพิ่นเนาะครับเนาะครับผมไปครับ
กับสวัสดีครับป้าจันสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
จ้า
ะ
ครับผมเนาะ
จ้า
อุ้ยสุดยอดซีซีที่บอกครับจังๆเลยเนาะครับเนาะ
งวดบางหัน
ครับผม
จ้า
ปาตุดถูกทั้งบ้านที่บ่
จ้า
ครับผม คือฝัน
แต่ว่าถูกบ่หลาย
ครับผม บ่หลายก็บ่เป็นหยังเนาะครับ FC เนาะว่าแต่ฝันแม่นครับเขามาหลายงวดจักงวดแล้วครับ
จ้า สองงวด
สองงวดแล้วเนาะ
งวดบางหัน02
ครับผม เราต้องหัน02บักกะมา44บ่ครับ
จ้า
02แล้วก็44เว้าสู่ FC ฟังหนะครับประจันงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566นี่ครับ แนวใดครับ ฝันแนวใด
ก็ ไอ้ป้าฝันว่าไอ้มีเด็กน้อย
ครับ
กับแม่นมาเฮียนป้านี่ล่ะ
ครับ
มาแล้วมันก็ไห้ไห้แอวแม่ แม่ออยจังไดเด็กน้อยคนนั้นมันก็บ่เศร้าไห้
ครับ
บ้านป้าก็เลยไปออยเอาป้าก็เลยว่าสิป้อนเขาป้อนหยังป้าก็ไปออยมาป้าก็อุ้มมาป้าก็เลยป้อนเขามันก็กินเขาแต่ว่าแม่เขาป้อนเขาบ่กิน
ครับผม
แต่ว่าป้าป้อนนี่เขากินกินเขาแล้วป้าก็มาถอดเสียมันอาบน้ำอาบหยังให้มันเด็กหน่อยประมาณ ปีสองปีนี่ล่ะ
ครับผมโอ้เด็กน้อย
เด็กน้อยลูกฝรั่ง
ครับโอ้ลูกฝรั่งเลยบ่นี่
แมน
ครับผม
บัดที่นี่ก็อ้วนอ้วนป้าก็อาบน้ำให้มันอาบน้ำแล้วมันโตขาวๆบัดพออาบน้ำสิทาแป้งให้ยังโตมันแดงเลยอ่ะแดงจึงคืนขาวงาม้
ครับโอ ครับผมครับผม
จ้ะ ป้าก็ฝันไอ้ซ้ำนี่ล่ะ
ฝันซ้ำนี่เนาะอืมเด็กน้อยฝรั่งนี่เคยรู้จักกันมาก่อนบ่ครับ
จ้ะ บ่
บ่เคยเห็นกันเลย
เคยเห็นบ่เคยจักแต่ว่าแม่เขาพามาเด่นบ้านป้านี่หน้าบ้านนี่
โอ้บ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
สิมาบ้านเลขที่บ่หรือจั่งใดบ้านเลขที่ตัวใดครับป้าจัน
ไอ้180
180โอ้สวยงามครับสวยงาม180 180 180ครับ
จ้ะ จ้ะ
FC เนาะ
จ้ะแต่ว่าป้านี่ถ้าฝันเห็นเด็กหน่อยมันสิมักเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งน้ำหนึ่งครับครับผม
แต่เก่าจ้ะ
สิเอาหยังล่ะใส่ครับป้าจันไปฝาก FC 3ตัว
ถ้าป้าปกติถ้าป้าฝันป้าก็เอา4 14ป้าว่า14ป้าแปลแต่
ครับ โอ้โอ้14 ครับผมเด็กน้อยก็นำ14นี่มาแต่ไสอีกครับ
จ้ะ 4กับเด็กเด็กน้อยนี่ มันอาจจะเป็น4
โอ้เด็กน้อย4ก็ได้1ก็ได้เนาะครับ
จ้ะ
อืมครับกับบ้านเลขที่เนาะ
จ้ะ
ครับผม เด็กน้อยนี่ร้องไห้อยู่บ่หรือบ่ได้ไห้ได้หยัง
มันไห้ตอนแม่มันจะป้อนเขามันไห้ไห้บ่เศร้าละป้าไปออยถึงเศร้า
โอ้ครับป้าจันเฮ้ออายุเท่าไรครับป้า
อายุป้าบ่
ครับผม
อายุป้าไอ้56
56ปีเนาะ
56อย่าง57นี่ละ
ครับผมเพราะว่าป้าเป็นคนไปออยเด้จังเช้า <laughs> เนาะครับเนาะบัดถ้า FC มักเลขอายุครับต้องถามให้ครบถ้วนครับ
แม่น จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับผมหรือว่าบ้านเลขที่หรือว่าจะเอาเป็น1441ก็ได้ครับ
จ้ะ
นี่ล่ะ แนวทางเด็ดๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ มาเจอเป็นบุญวาสนาสิได้เจอป้าจันครับปกติเพิ่นก็ไปขายของตลาดนัดเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ขายปิ้งไก่ติบ่ครับโอ้ต้องอุดหนุนต้องอุดหนุนครับขายอยู่โซนไหนล่ะครับนี่
ขายปิ้งไก่จ้า แถวตลาดบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ
ครับผมบ้านเฮาเนาะ
จ้า
ครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชมเนาะประจันแนวทางดีๆเด็ดๆครับเข้ามาแล้ว2งวดงวดนี้อาจจะมาติดต่อกันก็ได้เป็นงวดที่3ครับ FC ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณป้า
กะบ่มีหรอกจ้า
บ่มีโอ้ยสุดยอดครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณป้าจันของเฮาหลายๆที่ให้เลข3ตัวไปฝาก
จ้า
FC ครับขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่1ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าป้าจันค่ะ
ป้าจันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันของป้าจันของเฮาแล้วนะครับเนาะ ตัวเลขของป้าจันมันก็มี สามหางครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของป้าจัน ก็มี180 180ครับผมอันนี้เป็นลาบ้านเลขที่นะครับเนาะบ้านเลขที่ของป้าจันครับผม ก็มี14 14ครับผม56 56นะครับเนาะ56นี่ก็ เป็นเลขอายุของป้าจันของเฮาครับผมส่วน14นี่ก็ ตีจากความฝันที่ป้าจันเพิ่นฝัน เห็นเด็กน้อยฝรั่งเนาะครับเนาะครับผมงวดวันที่1พฤศจิกายน2566ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานเนาะครับเนาะได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของป้าจันของเฮาครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของป้าจันของเฮาครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ